โอเคครับทองพูนครับพูดถึงความพร้อมน้องชายจะต่อยอีกแล้วฮะวันเสาร์นี้วัน Fight Night ครับผม
ครับกราบสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกคนครับ ก็พูดถึง วันเสาร์ที่จะถึงเนี่ยครับพูดถึงความพร้อมก็ตอนนี้ก็ร่างกายก็ดีมากๆครับดีกว่า หลายๆไฟท์ที่ผ่านมาครับผมแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากหลายๆไฟท์มาเยอะพอสมควรละครับ ก็คิดว่าไฟท์นี้ก็จะดี ขึ้นเรื่อยๆครับพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ
จากไฟท์ที่แล้วที่เราต่อยแล้วก็มันมีจังหวะที่ช่วงที่อาจจะบาดเจ็บแล้วก็พักไป พอหลังจากที่รักษาการบาดเจ็บแล้วกลับมาเรื่องความพร้อมในไฟต์นี้ประมาณกี่สัปดาห์แล้วใช่
ครับ อ๋อไฟต์นี้ก็ซ้อมได้ประมาณ2เดือนครึ่งครับผมก็ใช้เวลานานเลยทีเดียว แล้วก็ซ้อมมาอยู่เรื่อยๆออกกำลังกายอยู่เรื่อยครับไม่ได้หยุดครับ
เรื่องของตัวพิกัดน้ำหนักเนาะก็อาจจะต่อยในส่วนพิกัดนี้ที่ผ่านมาก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักบ้างแต่ตอนนี้สตรอเวท125ปอนด์ของเราเป็นไงบ้างครับ
สำหรับ รุ่น125ปอนด์ครับก็ยังไม่ได้เต็มพิกัดเท่าไหร่ครับก็ คิดว่า ต้องเพิ่มน้ำหนักขึ้นอีกครับ เพราะยังไม่เต็มครับยังไม่เต็ม
ยังไม่เต็มเวทดีแล้วเราคุมประมาณกี่กิโลเนาะใช่เป็น
ใช่ ก็ไม่ค่อยเยอะครับ3-4กิโลเองครับ
ก็เรียกว่าสบายๆ
มันยังไม่เยอะ ก็ทำ120ได้ครับ
ยังต่อย120ได้
ครับผม
ก็ถือว่าพอต่อย125ก็ทำสบายๆแต่อาจจะไม่เต็มเวท
ใช่ครับ
เท่าไหร่คราวนี้พอ เรื่องของตัวน้ำหนักของคู่ชกเนาะ เรามีการศึกษา ฟอร์มการชกของคู่ชกยังไงบ้างครับผม
ก็สำหรับคู่ชกของ รุยนะครับก็ศึกษามา พอสังเขปครับก็รวดเร็ว มีอาวุธที่หลากหลายครับแล้วก็ ระวังลูกมีลูกระวังยากหลายลูกครับ ก็ต้องอาศัยความดุดันเราเข้าแลกเข้าชนเหมือนเดิมครับ ทำให้เขาออกอาวุธ เยอะทำให้เขาเหนื่อยมากขึ้นครับ
พอย้อนกลับไปเรื่องตัวพิกัดน้ำหนักเนาะคู่ชกเราปกติก็จะต่อยในรุ่นของตัว
ครับ
flyweight 135 คราวนี้ มาต่อยกับเราก็คือ strawweight 125 เราคิดว่าเขาบีบลงมาของเราคือเหมือนว่าเพิ่มขึ้นไปเราคิดว่าจุดนี้มันลงตัวที่125เราคิดว่ามัน
ครับ
จะมีใครได้เปรียบเสียเปรียบยังไงบ้างพอต่อยพิกัดนี้
ผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเยอะมากมายครับเพราะว่าโครงสร้างกล้ามเนื้อผมก็ใหญ่อยู่แล้ว มันก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรครับ ก็ ส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้คิดมีปัญหาอะไรตรงนี้เลยครับ
ก็ถือว่ายังไม่ได้เป็นอุปสรรคในเรื่องตัวพิกัด
ใช่ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรครับ
น้ำหนัก แล้วพอหยุดไปนานๆร่างกายเราก็มีการสะดุดเรื่องการอาการบาดเจ็บด้วยเราคิดว่าพอมาเร่งซ้อม2เดือนตัวนี้เราต่อย125ปอนด์เนี่ย
ครับ
มันเพียงพอแล้วก็มันพร้อมที่จะดูเดือดเหมือนเดิมในทองพูนที่ไฟท์เคยผ่านมาเหมือนเดิม
ก็สำหรับผมก็คิดว่ามันเพียงพอแล้วแหละครับเรื่องน้ำหนักมันไม่ได้เป็นกังวลครับมันก็เราไม่ได้เป็นกังวลเรื่องน้ำหนักเราก็ซ้อมได้เต็มที่อยู่แล้วก็ ไม่ได้มีปัญหาครับผม ก็นานพอสมควรละ2 เดือนครึ่งเกือบ3 เดือนครับผม
พูดถึงเป้าหมายของเราครับก็ คู่ชกที่เคยประกบเราก็ถอนไปถ้าสมมติผ่านไปนี้ไม่ได้เราตั้งเป้ายังไงบ้างครับน้องชาย
คือสำหรับผมนะครับผมเป้าหมายของผมผมไฟต์ต่อไฟต์ทำทุกไฟต์ให้ดีที่สุดคือไม่ได้มองอนาคตยังไงละคือตอนนี้โฟกัสที่ไฟต์ต่อไฟต์ทำไฟต์นี้ให้ดีทำไฟต์หน้าให้ดีทำไฟต์ต่อไปให้ดี ดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็เดี๋ยวโอกาสข้างหน้าเป็นเรื่องของอนาคตมาเองครับ
คาดว่าในวันเสาร์นี้เกมมันจะเป็นยังไงครับ
คาดว่าโดยถามสมองและร่างกายของตัวเองแล้วก็ คิดว่าน่าจะดุเดือดครับผม <laughs>
ให้เทียบกันตอนที่สมัยทองพูนชกวันลุมพินี แล้วพอมาชกใน
ครับผม
ONE Fight Night 3ครั้งแล้ว สไตล์การชกรู้สึกว่าเปลี่ยนไปไหม
สำหรับ2ไฟต์ที่แล้วก็สไตล์การชกก็เปลี่ยนไปเยอะครับผม
แล้วมาไฟต์นี้จะกลับไปเหมือนเดิมไหมสมัยชกวันลุมพินี
คื อคิดว่า กลับไปเหมือนเดิมแต่ก็ต้องเสริม ลูกป้องกันตัว อาวุธหลากหลายมากขึ้นครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็อะไรที่เรามีอยู่แล้วเราก็ ไม่ต้องไปเอามันออกเอาเหมือนเดิมแหละ เราเพียงแค่เพิ่มสิ่งที่เราขาดไปครับ
ขอบคุณครับพี่ถามเรื่องของตัวกระแสนิดหนึ่งเนาะ พอเรามายืนอยู่ในจุดที่เรียกว่าเป็น นักชกที่ต่อยในวงการวันใหญ่มันก็จะมีทั้งกระแสที่อาจจะในเรื่องตัวโซเชียล
ครับ
อาจจะทั้งให้กำลังใจแล้วก็มีทั้งอาจจะแบบว่าโดน คอมเมนต์ในทางที่ไม่ดีบ้างเรามีการบริหารจัดการแล้วก็มีเก็บมาคิดบ้างนะพอเจอคอมเมนต์ที่อาจจะเป็นในด้านทางลบๆที่มากระทบกับเราบ้างในการทำการจัด
ก็ มันก็มีคิดบ้างแต่ว่าถามว่าเก็บมาคิดไหมไม่หรอกครับเพราะมันก็มีผลต่อชีวิตเรา พอสมควรอยู่ ในด้านการซ้อมเราต้องการกำลังใจครับแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีในด้าน คอมเมนต์ลบ คอมเมนต์บวกก็เป็นกำลังใจของเราในการ เดินหน้าต่อไปครับผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนี้เรื่องโซเชียลไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับก็ดีกับตัวเราซะมากกว่าที่มีคนมาเตือนมีคนมา คอยแนะนำเราครับ
ย้อนไปเรื่องของการชกนิดหนึ่งครับก็
ครับ
ที่ผ่านมานะพี่อาจจะได้เคยสอบถามกับรุ่นน้องที่อาจจะอยู่ในพิกัดเดียวกันกับเราอย่างอาลิฟ
ครับ
เราเห็นพัฒนาการน้องเขาครับที่ต่อยในรุ่นของเราเนี่ยอย่างไฟล่าสุดที่ได้ดูเนี่ยเห็นพัฒนาการน้องเขายังไงบ้างครับ
ครับ ก็น้องอลิฟเป็นนักมวยที่ เก่งมากคือ ในผมยอมรับเลยน้องอลิฟอาวุธเยอะแล้วก็ ว่องไวคือระวังยากเหมือนกันคือ ก็น่าจะอันตรายมากๆในเวทเดียวกันนะครับ รูปร่างการชกทุกอย่างคือน้อง ต้นๆหมดแหละครับก็ เก่ง ยอมรับเลยครับ
แต่ถ้าเกิดในโอกาสข้างหน้าโคจรมาเจอกัน
ครับผม
ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกเกมที่สนุกดุเดือด
ครับผมก็ยินดีครับผมก็ไม่ปฏิเสธอยู่แล้วก็แล้วแต่ท่านโปรโมเตอร์ จัดสรรครับผม
โอเคช่วงท้ายๆแล้วครับเลยไม่กี่วันที่จะถึงวันชกครับ
ครับ
ทองพูนล้นวังคำอยากจะ ฝากอะไรถึงแฟนๆส่งสารอะไรถึงแฟนๆเชิญเลยครับผม
ครับก็ฝากแฟนๆชาว FC ที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ คือรอบนี้ก็ อยากกลับมากู้ศรัทธาให้พี่น้องชาวไทยแล้วก็ตัวผมเอง ครับผมก็ตั้งใจมากๆครับผม ก็รอบนี้ก็ ขอให้ ทุกคนรับชมอย่างสนุกเพลิดเพลินและก็ผมเต็มที่แน่นอนเกินร้อยเกินล้านครับรอบนี้ มาดีครับผม
เชื่อว่าแฟนๆน่าจะรอให้กำลังใจแล้วก็รอเชียร์ทองพูนเยอะเลยนะครับขอให้เป็นวันอีกหนึ่งวันที่โชคดีของทองพูนครับผมขอบคุณครับน้องชาย
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ